วันนี้เราจะมาทำหมูยัดพริกนะคะทุกคน เอาหมูนะ หมูเราทำไปแล้วนะ เราจะทำหมูยัดพริก หมักหมูไว้แล้ว เมนูยอดฮิตที่เขาทำกัน เราจะทำลองดูนะว่าจะอร่อยไหม นี่ผ่าไส้ออกแบบนี้ ผ่าไส้ออกนะคะทุกคน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เราจะไม่เอาอันนี้มันออกนะ เดี๋ยวมันไม่สวย เราไม่ออกนะ เดี๋ยวมันไม่สวย แล้วเราก็จะมายัดไส้หมูกันนะคะ นี่คือหมูที่เรายัด เราหมักไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมายัดไส้กันนะ ตักยัดเข้าไปเลยค่ะ อืม ยัดเข้าไปเลย สวยไหม ยัดเข้าไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าสุกมันจะเบ่งบานขึ้นมาเลยเนาะ นี่เป็นแบบนี้ นี่เราจะยัดแบบนี้นะคะ ยัดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ แล้วค่อยเดี๋ยวเราไปย่างกัน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปย่างไฟกันนะทีนี้ เราไม่ได้ติดเตาย่างนะ แต่ว่าเราจะเอาน้ำมันอังเอานะ ทำให้มันสุกเนาะ ใช้น้ำมันเอานี่ หน้าตาโอเคไหม รอดูนะ เสร็จแล้วเราไม่ได้ย่างเด้อทุกคน เรามาอังใส่กระทะเด้อ ทำนานพอสมควรเลยกว่าหมูมันจะสุกเนาะ เป็นประมาณนี้ ปิ้ง เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ พริกหยวกยัดไส้หมู ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปเด้อ จะมันย่องหน่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ย่าง เราเอาใส่อัง ใส่ ใส่กระทะอังเอานะคะ ประมาณนี้เนาะ